จะดื่มนมทั้งที เลือกข้างกันหรือยัง ทีมแพะหรือทีมวัว บางคนบอกว่า นมแพะดี ย่อยง่าย ไม่แน่นท้อง อีกคนสวนทางขวัญนมวัวสิ ดื่มกันมาตั้งแต่เด็ก โตมาแข็งแรง แล้วสุดท้ายคนที่งงก็คือเรานี่แหละ ที่ยืนอยู่หน้าชั้นนมในซูเปอร์ มองขวดขาวๆแล้วสงสัยว่า จะเอานมตัวไหนดีวะเนี่ย วันนี้มีนาจะพาไปฟาดกันให้รู้เรื่อง ระหว่างนมแพะกับนมวัว ใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของบัลลังก์นมดีของแท้ ยกที่หนึ่งย่อยง่ายแค่ไหน ใครแน่นท้องกว่า เริ่มกันที่เรื่องย่อยง่าย ประเด็นนี้คนพูดเยอะสุดละ นมแพะถูกเชียร์ว่าย่อยง่ายกว่า เพราะมันมีโปรตีนที่เรียกว่า อัลฟา ซี วัน เคซีนต่ำกว่านมวัว โปรตีนตัวนี้แหละ ตัวดีที่บางคนดื่มแล้วแน่นอืดจุก จนสงสัยว่ากินนมหรือกลืนหิน แถมไขมันในนมแพะยังเม็ดเล็กกว่านมวัวด้วยนะทำให้กระเพาะไม่ต้องทำงานหนัก เหมือนมีคนช่วยเคี้ยวก่อนส่งลงท้อง ในขณะที่นมวัวก็ยังคงย่อยได้ดีสำหรับคนปกติ แต่สำหรับคนที่มีปัญหากับนม มันอาจทำให้ตึงท้องได้โดยไม่รู้ตัว สรุปก็คือ ถ้าท้องของคุณคือคนขี้น้อยใจ นมแพะอาจปลอบมันได้ดีกว่า ยกที่สอง แพ้น้ำตาลแลคโตสหรอ รอดไหม ทั้งนมแพะและนมวัวมีแลคโตส ซึ่งเป็นน้ำตาลที่คนบางคนย่อยไม่ได้ แต่ข่าวดีก็คือ นมแพะมีแลคโตสน้อยกว่านมวัวเล็กน้อย ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ฟังดูน้อยนิด แต่สำหรับบางคนอาจช่วยลดเสียงดนตรีจากท้องได้เยอะเลยนะ แต่ แต่อย่าเข้าใจผิดว่านมแพะไม่มีแลคโตส เพราะยังมีอยู่ คนที่แพ้จริงๆ กินเข้าไปก็ยังตุ้มเหมือนเดิม สรุปก็คือ ถ้าแพ้ดักหนัก อย่าหวังกับแพะ มันน่ารักแต่ช่วยคุณไม่ได้ ยกที่สาม วัดกันที่สารอาหาร ใครแน่นกว่า มาดูของจริง ถ้านมคือเครื่องดื่มพลังสูง ใครจะมีพลังเยอะกว่ากัน นมวัวสูงในวิตามิน บี สิบสอง โฟเลต เซเลเนียม และแน่นด้วยแคลเซียมที่ร่างกายดูดซึมได้ดี นมแพะเด่นเรื่องวิตามิน เอ โพแทสเซียม แคลเซียมมากกว่านิดหน่อย และกรดไขมันดีๆ ที่อาจช่วยเผาผลาญไขมันได้ไวขึ้นด้วยนะ ส่วนใครแคลอรี่น้อยกว่า นมวัวจะน้อยกว่านิดๆ แต่นมแพะก็มีกรดไขมันที่ร่างกายใช้ได้เร็ว ไม่สะสมเป็นไขมันง่าย สรุปก็คือขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการอะไร ถ้าสายผอมเลือกวัว ถ้าสายบำรุงลำไส้แพะก็แจ่ม ยกที่สี่ เรื่องผิว เรื่องแพ้ ใครพังน้อยกว่า นมวัวมีโอกาสทำให้แพ้สูงกว่านมแพะ โดยเฉพาะในเด็กเล็ก คนที่กินนมวัวและสิวขึ้นผื่นมา บางทีแพ้โปรตีนในนมโดยไม่รู้ตัว นมแพะมีโครงสร้างโปรตีนใกล้กับนมแม่มนุษย์มากกว่า เลยมีคนบอกว่ามันเป็นมิตรกับผิวมากกว่า สรุปก็คือ ถ้าผิวพังบ่อยๆ ลองเปลี่ยนจากวัวมาเป็นแพะดู ยกที่ ห้า รักโลกใครชนะ มาดูด้านสิ่งแวดล้อมกันบ้าง วัวเท่ากับตัวใหญ่กินเยอะ ปล่อยแก๊สเยอะ เท่ากับโลกร้อน แพะ เท่ากับกินน้อย ตัวเล็ก ไม่ตดเยอะ เท่ากับเป็นมิตรกับโลกมากกว่า ฟาร์มแพะยังใช้ทรัพยากรน้อยกว่าฟาร์มวัวด้วยนะ เลี้ยงง่าย ไม่เปลืองน้ำ ไม่เปลืองพื้นที่ สรุปก็คือ ถ้าจะดื่มนมแบบรักโลก แพะคือเพื่อนคุณ ยกที่ หก ราคา ฟาดกันตรงนี้ วัดกันที่กระเป๋าตังค์ฝั่งกัน แพะแพงกว่าแบบไม่ต้องสืบ บางที่ราคาแรงกว่านมวัวเท่าตัว เพราะผลิตยากกว่า มีน้อยกว่า และคนดื่มน้อยกว่า นมวัว เท่ากับหาง่าย ราคาน่ารัก แซ่ตู้มาทุกเซเว่น นมแพะ เท่ากับต้องตามหาตามซูเปอร์หรู หรือโซนนมลึกลับในร้านค้ายา สรุปก็คือ ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหา ดื่มแพะได้ แต่ถ้าเน้นประหยัด น้องวัวยังครองใจคนส่วนใหญ่ ยกที่ เจ็ด รสชาติใครได้ไปต่อ คนที่กินนมแพะครั้งแรกจะพูดว่า กลิ่นแปลกๆ เนาะ ใช่ มันจะกลิ่นแพะๆหน่อย ก็แน่สิ มันคือนมแพะอะ บางคนรักเลยบอกว่าหอมมันดี บางคนถึงกับเทขวดทิ้งและสาบานจะกลับสู่อ้อมกอดของวัวตลอดชีวิต นมวัว รสชาติกลางๆ ดื่มง่าย เข้ากับซีเรียลทุกยี่ห้อ สรุปก็คืออยู่ที่ลิ้นล้วนๆ ลองชิมก่อนอย่าเพิ่งตัดสิน แล้วสุดท้าย ใครชนะ คำตอบก็คือ ไม่มีใครชนะ มันขึ้นอยู่กับว่าร่างกายของคุณชอบใคร ท้องอืดง่ายก็ลองแพะ งบน้อยก็วัวไป อยากรักโลกก็แพะ ต้องการวิตามิน บี สิบสอง ก็วัว ต้องการแคลเซียมแบบเยอะๆ ก็แพะ แต่อยากกินนมแล้วสิวไม่ขึ้นเลย อันเนี้ยไปหาเซรั่มแทน เคลียร์สามความคิดผิดๆ หนึ่ง นมแพะไม่มีแลคโตส ผิดอีก มันมีอยู่แต่แค่น้อยกว่า สอง นมวัวคือนมที่ดีที่สุด ผิดอีก ขึ้นอยู่กับแต่ละคน สาม นมแพะเหม็นทุกขวด ต้องบอกว่าแล้วแต่ลิ้น คนรักก็เยอะ บทสรุปแนวกระเทียม อย่าให้การดื่มนมกลายเป็นศึกเลือด เลือกตามสิ่งที่ร่างกายของคุณต้องการ ไม่ใช่ตามโฆษณาหรือคำชวนซื้อใน TikTok จะนมแพะหรือนมวัว สุดท้ายแล้ว คุณคือคนเดียวที่รู้ว่าอะไรเหมาะกับตัวเองที่สุด และบางทีคำตอบก็อาจจะไม่ใช่นมเลยก็ได้ แล้วคุณล่ะ อยู่ทีมแพะหรือทีมวัว ฟาดกันให้รู้เรื่องในคอมเมนต์เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องรู้ไว้ใช้จริงด้วยนะ